อ่ะมาถึงคู่นี้ดีกว่า ก่อนหน้านี้เรายินดีแล้วก็แอบสงสัย คือยินดีแหละ แต่ก็สงสัยนิดนึง ของคู่นี้ปุ๊กลุกฝนทิพย์กับไมค์ภัทรเดชคบกันมา เก้า ปีแล้วครับ เขาก็โพสต์ภาพนะฮะคู่เนี่ยผ่านบ้านหลังใหญ่นะฮะแล้วก็แคปชั่นขอบคุณยาวเหยียดเลย แต่หนึ่งในประโยคที่จะจะขีดเส้นไฮไลท์เอาแบบหนาๆเลย
อืม
ขีดเส้นใต้เลยหนาๆเลยนะครับผมนอกจากการขอบคุณที่อยู่เคียงข้างก็คือประโยคที่บอกว่าพร้อมเริ่มต้นครอบครัวไปด้วยกันแล้วนะ
อืม ค่ะ นี่แต่ที่บอกว่าหลายๆคน่สงสัยเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเอ่ยถึงการแต่งงานแบบชัดเจนเลยถามกี่ครั้งก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่ดันมีภาพนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ตอบบอกว่าก็บ้านหลังเนี้ยผ่อนด้วยกันทั้งคู่มูลค่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านบาทยังไม่รวมตกแต่งนะตั้งใจใช้เป็นชื่อคู่กันแต่ไม่ถึงขั้นเรียกว่าเป็นเรือนหอเพราะว่าพวกตนเองเนี่ยไม่ได้ทำห้องลูกตั้งใจจะไม่มีทายาทกันอยู่แล้วจุดนี้เนี่ยแฟนคลับก็เลยแอบแซวว่าเอ๊ะถึงแม้ว่าจะไม่พูดเรื่องแต่งงงแต่งงานแต่พูดถึงบ้านพูดถึงว่าเออจะไม่มีห้องลูกมีการ
นี เออ ครับ
plan อนาคตล่วงหน้าขนาดนี้มันก็ลงเอยกันชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะคบกันมาตั้งเก้าปีด้วย
เออ อ๋อเนาะเออแล้วบ้านแหมขนาดนี้มันไม่ต้องแพนห้องลูกก็ได้คงมีห้องอยู่แล้วล่ะ
เออเหลือเฟือเหลือเฟือ
เหลือเฟือนะฮะอ้าว
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านก็เสร็จหมดแล้วบวกเวลาตกแต่งคาดว่าน่าจะอีกไม่เกินประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็พร้อมเข้าอยู่ด้วยกันค่ะ
โอ้โหบ้านสวยมากเลยนี่ขอชมเออ
ยังไม่ใช่เรือนหอยังไม่ใช่เรือนหอเป็นแค่บ้านที่ซื้อและผ่อนด้วยกัน
นี่ไง บ้านชม ชมว่าบ้านสวยนะไม่ได้ชมว่าเรือนหอสวยบอกว่าบ้านสวยจริงๆนะฮะอ้าวอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่คุยไม่ได้นะฮะเพราะว่าในโซเชียลเขาจะเห็นปุ๊กลุกเนี่ยลงคลิปบ่นไม้ตลอดเลยบอกว่าโอ้ยเจอเรื่องนี้แล้วมันต้องคุยอ่ะก็คือเรื่องตด
อ่า เป็นปัญหาของคู่รักทุกคู่เหรอ
นี่ ผมคิดว่าเป็นปัญหาของคู่รักทุกคู่นะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีทรงประมาณว่าเออก็อยากให้เป็นธรรมชาติเวลาอยู่อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้
แต่ว่าบางทีมันก็มากไป
มากไปเหรอ
เออเพราะว่า อย่างปุ๊กลุกก็บอกว่าบางคนเนี่ยมีแต่เสียงไม่มีกลิ่นก็พอทนแต่ถ้ามีกลิ่นด้วยอันนี้พอเลย
ครับผม อ่าอ่า อ่าของผมไม่มีเสียงเลย
แต่มีกลิ่น
เออผมไม่บอก
อันนี้ พอเลยของปุ๊กลุกก็เหมือนกันเขาบอกว่าถ้ามีเสียงอะก็เข้าใจแต่กลิ่นด้วยมันไม่ไหวจริงๆ
<laughs> เอ อก็เข้าใจนะฮะอ้าวตอนนี้เขาบอกว่าถึงขั้นซื้อเครื่องฟอกอากาศนะฮะมาแล้วไม่ใช่สำหรับสัตว์น้องสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะแต่ว่าเอามาไว้ฟอกอากาศเวลาคุณไม้ตด
พี่เชื่อไหมมันไม่ใช่แค่กลิ่นคือมันไม่ใช่แค่เสียงมันคือกลิ่นด้วย
จะไปบอกทำไมจะพูดทำไม
อ๋อเหรอไม่ต้องพูด
ไม่ต้องมีแค่รูเดียวที่มันออกไม่ได้ตอนนั้นนะไม่งั้นไม่ไหวอะ
จริงๆเขาตดทุกวันตดทั้งวันพี่
ใครก็ตดมันอยู่ที่จะมีเสียงหรือเปล่า
มันดังมากคือถ้าเกิดใครที่เป็นทีมงานทุกคนจะรู้ว่าไหมเป็นคนที่ตดตลอดเวลาหนูขออย่างเดียวว่าอย่ามีกลิ่นให้หนูหน่อยถ้ามีกลิ่นอ่ะต้องเอาไปตัวเองไปยืนอยู่แถวๆเครื่องฟอกอากาศหนูซื้อเครื่องฟอกอากาศสองชั้นนะเขาบอกว่าสำหรับสุนัขจริงๆไม่ใช่
ตื่นเต้นไง อ่า
จังสับไม้ตด
เคยได้ยินไหมกลิ่นปากเป็นเรื่องตลก
แล้วถ้ากลิ่นตดอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
เอ อ
เป็นบ้านเราแหละเรือนหอนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกอะคือวางแผนว่าจะเป็นที่ของไม้ในการสร้างบ้านค่ะ แต่ว่าเหมือนเราไปเจอที่นี่แล้วเรารู้สึกเราชอบ
ถึงร้อยไหม
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
เจ็ดเจ็ดแบบยังไม่ได้แต่งค่ะ
เจ็ดสิบยังไม่แต่ง
ใช่ใช่ค่ะ เข้าได้นะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ตอนขายของคือขายดังมาก
นี่ก็รอดูนะครับผมแต่ว่าบ้านเนี่ยคือผ่อนด้วยกันซื้อด้วยกันแล้วล่ะ
ไม่มีห้องลูก
ไม่มีห้องลูกแต่งงานอันนี้ยังไม่พูดถึงยังไม่พูดถึง
ยังไม่พูดถึงแล้วก็ยังไม่ใช่เรือนหอ
อื
นะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าแต่งมาจะสวยขนาดไหนนะคะ
ม ครับ